แต่คนรักสุขภาพ เครื่องดื่มเกลือแร่ ยี่ห้อไหนดีที่สุดที่เหมาะสำหรับคุณ หลายๆท่านที่ชื่นชอบการออกกำลัง ไม่ว่าจะเป็นวิ่งจ๊อกกิ้ง ฟิตเนส ฟุตบอล บาสเกตบอล โยคะและกีฬาอื่นๆ เกือบทุกชนิด เมื่อเสร็จจากการออกกำลังแล้ว เราก็ต้องการหา เครื่องดื่มเกลือแร่ มาดื่มสักขวด เพราะนอกจากจะช่วยให้สดชื่น หายกระหายน้ำแล้ว ยังช่วยชดเชยให้กับน้ำที่สูญเสียไป ในระหว่างการออกกำลัง ดังนั้นเครื่องดื่มเกลือแร่ จึงเป็นสิ่งจำเป็นไม่น้อยสำหรับคนรักการออกกำลังทีเดียว แต่คุณรู้หรือไม่ว่า เครื่องดื่มเกลือแร่ที่มีในท้องตลาดนั้น มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง อะไรคือปัจจัยที่ต้องดู และยี่ห้อไหน มีจุดเด่นในเรื่องอะไรกันบ้าง วันนี้อะไรดีวะ จะมาแนะนำให้ทุกท่านทราบกัน Hundred Plus จุดเด่น คือมีการอัดแก๊สลงไปด้วย เหมาะสำหรับคนที่ชอบเครื่องดื่มอัดลม ช่วยทำให้รู้สึกสดชื่นได้ รสชาติค่อนข้างหวาน ไม่เปรี้ยวมาก และเป็นยี่ห้อเดียวที่มีความซ่า ราคาค่อนข้างถูก เมื่อเทียบกับปริมาณ ส่วนจุดเด่นด้านอื่นไม่มีเท่าไหร่ Tipco Wave นั่นคือการผลิตที่ไม่ผ่านขั้นตอนทางเคมี และเป็น pharmaceutical grade นั่นคือเกรดเทียบเท่ากับการผลิตยา จึงน่าจะมีความสะอาด และปลอดภัยสูงกว่าอย่างอื่น รวมถึงมีแร่ธาตุธรรมชาติบริสุทธิ์ BluBio จากนิวซีแลนด์ ส่วนรสชาตินั้น หวานพอดี อมเปรี้ยวเล็กๆ สำหรับรสส้มนั้น กินส้มชัดเจน จุดเด่นอื่นๆนั้นมีเยอะเลย ส่วนจุดด้อยนั้นอาจจะเป็นเรื่องของราคา แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้แล้ว ก็น่าจะคุ้มสำหรับคนรักสุขภาพ Pokka Plenish ค่อนข้างไม่เป็นที่รู้จักมากนัก เขาว่าเน้นสำหรับคนออกกำลังกาย และเสียเหงื่อ จุดเด่นที่เขียนไว้คือ มีกรดอะมิโน และกรดซิตริก ซึ่งเข้าใจว่ายี่ห้ออื่นก็น่าจะมี รสชาติค่อนข้างเปรี้ยวเบา ไม่มากไม่โดดเด่น Aquarius ยี่ห้อนี้มาแปลกเพราะเป็นเครื่องดื่มเกลือแร่ที่ผสมน้ำมะพร้าว ลองชิมไปก็รู้สึกเลยว่าแตกต่างกับคนอื่นมากที่สุด ได้กลิ่นมะพร้าว และมีรสชาติด้วย แต่อาจจะเป็นเพราะว่าไม่คุ้นเคย เลยรู้สึกแปลกหน่อยๆรสชาติออกหวาน ค่อนข้างเปรี้ยว นี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้รู้สึกแปลก เพราะน้ำมะพร้าวไม่ค่อยเปรี้ยว จุดเด่นที่เหนือมากกว่าคนอื่นไม่มี น่าจะเหมาะสำหรับคนชอบทานน้ำมะพร้าวนั่นเอง Pocari Sweat พยายามค้นหาจุดเด่นของยี่ห้อนี้จากแหล่งต่างๆ แต่ก็ไม่เจอ แต่เชื่อว่าก็น่าจะมีเหมือนกัน ถ้าวัดกันที่รสชาติค่อนข้างจะหวานนำและมีรสเปรี้ยวเล็กน้อย ไม่มากเหมือนยี่ห้ออื่น เปรียบเทียบดูก็ไม่ได้มีจุดเด่นอะไรพิเศษมากกว่ายี่ห้ออื่น และมีราคาค่อนข้างสูงด้วย Gatorade ยี่ห้อนี้น่าจะเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะเข้าตลาดมาตั้งแต่แรกๆ รสชาติค่อนข้างเปรี้ยวนำ น่าจะมีรสเปรี้ยวที่สุดเมื่อเทียบกับยี่ห้ออื่นๆ จุดเด่นด้านอื่น ส่วนราคาดูเผินๆ เหมือนจะไม่แพงเท่าไหร่ แต่เมื่อเทียบกับปริมาณที่ได้แล้ว ก็ถือว่าราคาค่อนข้างสูงทีเดียว Sponsor นี่ก็เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อ ที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เพราะเข้าตลาดมาตั้งแต่แรกๆเช่นกัน ทำให้น่าจะเป็นหนึ่งในยี่ห้อ ที่หาซื้อได้ง่ายที่สุด จุดเด่นก็คือ ขวดค่อนข้างเล็ก พกพาง่าย และเป็นยี่ห้อเดียว ที่เป็นขวดแก้ว และจุดเด่นอีกอย่าง คือราคา ซึ่งถือว่าถูกที่สุด เมื่อเทียบกับยี่ห้ออื่นๆ ในปริมาณที่เท่ากัน แต่จุดด้อยนั้นชัดเจน คือปริมาณน้ำตาลสูงมาก แต่รสชาติก็หวานอร่อย และแน่นอนล่ะ น้ำตาลค่อนข้างมาก จึงน่าจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบทานหวาน และไม่ห่วงเรื่องน้ำตาลมาก
ถูกใจกดไลค์โปรด subscribe ข้างล่างขอบคุณ